อ่ะ
อ่าอ่าขอเทสเสียงก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า
เสียงเป็นยังไง
เสียงเข้าหรือเปล่านะครับ
อ่าถ้าใครได้ยินเสียงตอบผมหน่อยว่าได้ยินนะครับผมเพราะตอนนี้ก็กำลังเพิ่งไลฟ์สดนะครับก็รอคนเข้ามาอยู่ถ้าใครยังไงก็
อ่า
ช่วย ช่วย อ่าช่วยเข้ามานิดนึงนะครับผม
แล้วก็ ฝากพิมพ์บอกหน่อยนะครับว่าเสียงคือได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเอ่อคือคุณพี่เขามาจาก Denmark นะครับเพิ่งดึงหน้าสดๆร้อนๆเลย ตอนนี้ก็คือ ให้ดูรูปก่อนทำก่อนนะครับ สาวจาก Denmark นะครับ
สาวจาก Denmark นะครับก็คือบินตรงมาเพื่อดึงหน้า
ก็ ใช่ อ่า
อ่า
ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงยี่สิบนะครับ จากประเทศไทยนะครับ
ครับผม
คือ เอ่อที่โซนยุโรปหรือว่าต่างประเทศก็น่าจะ
อ่าดึก
น่าจะมีคนดูอยู่นะครับ
มี ตอน Denmark ตอนนี้กี่โมง
กี่โมงนะครับ
อื
หกโมงเนี่ยหก
ม
หกโมงครึ่ง
โมงเย็น
หกหกโมงครึ่งเวลาไทย
อืมจำไม่ได้ฮะ
ห่าง
จำไม่ได้อ่า
ห่างกันกี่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 ชั่วโมงเนี่ย
หก หกชั่วโมงหกชั่วโมง
หกชั่วโมงเหรออ๋อก็ยังดูถ้าใครดูอยู่ที่ไหนพิมพ์กันบอกด้วยนะครับ
ห่างหกชั่วโมง
ครับ
อ่าพี่เขา
ให้ดูรูปก่อนทำก่อนว่าปัญหาเขาคืออะไรครับ
ปัญหาคือหางตาตกหลักๆเลยแล้วก็ร่องแก้มเนี่ยเห็นไหมว่าลึกเลยร่องแก้มหางตาตกแล้วบริเวณเนี่ยโหนกแก้มเนี่ยแบบ
อืม
อ่าเรียกว่าหย่อนคล้อยเยอะมากถ้าใครที่ดูอยู่เนี่ยลองสังเกตหน้าตัวเองนะครับหางตาเนี่ยตกลงมาอย่างนี้เลยแล้วตรงเนี้ย ย่นแบบหย่อนคล้อยมากจากบนลงล่างนะครับหางคิ้วตกหางตาตกมีร่องแก้มตรงนี้หย่อนคล้อยนะครับก็คือพี่เขาดึงหน้าช่วงบนไปนะครับผม ก็ถ้าใคร
เพิ่งจะเสร็จเลย
เพิ่งจะเสร็จเลยดูดูดูที่มือดูที่มือได้
เอ่อทำไมครับที่มืออ๋อเป็นเป็น
นี่นี่มือ ที่มือนี่ เพิ่งแปะมาเลยเพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดเลย
อืมคือคือคือพวกผมไม่ได้แปะเองนะ
ใช่พวกผมไม่ได้แปะเองนะ
<laughs>
ถ้าแกะดูก็คือมีรอยเข็มอยู่นะ
อ่า
อ่าถ้าอยากทำมาเลยโอ้ยขอบคุณมากครับที่พิมพ์บอกว่าได้ยินเสียงได้ยินชัดเจนขอบคุณมากครับ
อ่าอ่างั้นมาจะได้เปิดหน้าเพราะว่าตะกี้แบบ
โอ้ ใช่
พูดไปตั้งเยอะไม่ได้ยินเสียง
อ่าไม่ได้ยินเสียงอ่าได้ยินขอบคุณมากครับโอ้ เอฟซี
อ่า
ธีรพรคลินิกนี่ใจดีมากเลยฮะก็ช่วยกันพิมพ์เยอะๆตอบคำช่วยถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์กันมาได้กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้ว
อ่า อ่า คือคือที่เราอ่ะอยากจะให้พิมพ์กันเยอะๆกดไลค์กดแชร์คืออยากจะให้เอ่อหลายๆคนจะได้เห็นด้วย
ใช่ฮะ
นะครับอ่าอย่างถ้าถ้าเอ่อ
ถ้าอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงก็พิมพ์กันมาได้นะครับโอ้ได้ยินค่ะสุสุโขทัยจ้าโอ้ขอบคุณมากครับ
อืมถ้ายิ่ง อ่า อ่า ถ้าคนยิ่งคอมเมนต์ก็ทำให้แบบเอ่อ
คน
คลิปเนี้ยจะได้มีคนเห็นทั่วถึงนะครับ
อ่าคนดูเยอะตอนช่วงนี้คนยิ่งอ่า Facebook ยิ่งปิดกั้นเยอะอยู่อ่าถ้ายังไงก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นเอฟ
ครับ
ซี ธีรพรคลินิกก็ขอบคุณมากครับอ่าเรามาดูพี่เขากันดีกว่า
อ่า อ่าดูจากรูปดูจากรูปตานะรูปตานะครับอ่า
หาง
ว่า
หางตาตก
ตาโตกอืม
หางคิ้วตกเห็นงออย่างนี้เลยนะ งอเลยนะมือติดอะไรลิควิดอ่าฮะงองออย่างนี้เลยฮะ
ครับ อ่า
ก็หางคิ้วหางตาตกมีร่องแก้มอ่าเรามาดูพี่เขากันเลยดีกว่า
อ่าพี่เปิดเปิดหน้าหน่อยนะครับ
ครบหนึ่งร้อยละ ครับ
นี่
โอ้โหคนเดียวกันหรือเปล่าขอขอขอดูก่อนทำอีกที
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีขอดูอีก บางคนอาจจะไม่ทันบางคนอาจจะแบบเมมลูกนี้ไม่ทันนะครับ นี่
โอ้โหขึ้นไปเลย
สวยเลยจาก
จากนี่
ตาสละอี
ตาสระอี
เป็นนี้นะครับคือพี่เขาเพิ่งทำแล้วลงมาเลยนะ
ใช่เห็น
คือไม่มีการแบบเอ่อนอนแล้วก็พาลงมาหรือว่านั่งรถเข็นหรือว่าต้องให้น้ำเกลือนะครับอันนี้คือเพิ่งดึงหน้า facelock เพิ่งเสร็จทันทีเลยนะครับ
ครับผม Baby Face Lock ก็คือดึงช่วงบนอ่ะเพิ่งเสร็จทันทีเลยใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเสร็จเลยไม่มี
อันนี้คือเพิ่งเสร็จเลยนะ
ไม่มีแบบอาการมึนงงมีไหมครับ
ไม่ค่ะตื่นขึ้นเหมือน
ไม่
เหมือนลุกจากที่นอนอ่ะเหมือนฝันอ่ะเหมือนฝัน
อ่า เหมือนฝันฝันฝันดีไหม
เหมือนฝัน ฝันดีมากตื่นขึ้นมาสวยเลย
ฝันดี
เอ้ยผม
<laughs> พอพอตื่นขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่ขอสิ่งที่ขอจากเอ่อเจ้าหน้าที่ก่อนคืออะไรครับ
ฝันดีมาก สวยเลย คือกระจกอยาก <laughs> อยากเห็นหน้าตัวเอง
กระจก อยากเห็นหน้าอืม
แล้วแบบพอเห็นแล้วเป็นยังไงพี่
ภูมิใจมากค่ะที่ตัดสินใจมาทำที่นี่
อืมครับ
โอ้ยแบบคนคนชมพี่เยอะมากอะแบบสวยค่ะสวยมากค่ะอืม
อืม
ก็คือพี่เขาบินมาจาก Denmark นะครับก็คือบินมาทำก่อนทำก่อนเพื่อนเลยใช่ไหมพี่หรือว่ายังไง
อ๋อก็คือดูดูไว้กับเพื่อนๆหลายคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็พี่ก็ตัดสินใจบินมาก่อน
อ๋อ
บินมาก่อน
ทำก่อน
ค่ะ
แปล
สวยก่อน
แปลว่าต้องมีเพื่อนๆแบบมาชมไลฟ์บ้างแน่ๆเลย
ใช่ มีเพื่อนๆที่ Denmark พากันแบบ
อ๋อ
ไหนพูดพูดชื่อเล่นได้พูดชื่อเล่นได้พี่แบบ
เยอะมาก
เรียกเรียกเรียกเผื่อเผื่อเขาดูอยู่
ใครดูเรียกเรียกเรียกเพื่อเผื่อเขาดูอยู่
นานาเหลือไอวี
อ่า
อ่า
อ่าถ้าใครจำไอวี่ Denmark ได้ก็
อ๋อที่ที่ที่ Denmark จะจะชื่อว่า
ไอวี
ไอวี่
อ่าก็เรียกพี่นานาไอวี่
อืม
นะ
อืม
นะครับโอ้มีคนชมพี่หน้าดูเด็กลงทันทีเลยหน้าสวยมากเลยสวยมากค่ะ
ครับ สวยมากอ่าเออ
อ่า คนคอมเมนต์กันเต็มเลยถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยอยากถามอะไรพี่เขาถามมาได้ผมอ่านอยู่เรื่อยๆเลยสวยมากค่ะสวยสวย
เพราะว่าแต่ว่าตอนเนี้ยมีแต่คอมเมนต์คำว่าสวยมากสวยน่ารักกว่าเก่ามากอ่า
สวยน่ารัก เออสวยน่ารักกว่าเก่าอ่าถ้าใครมีคำถามอะไรถามกันมาได้นะ
อืม
อ่า
ครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงพี่ เพิ่งลงมาเลยเนี่ย
ตอน ตอนนี้รู้สึกหมายถึงผัดบาดแผลหรือเปล่า
อ่า
รวมๆทุกอย่างเลย
ตึงไหมรู้สึก
รู้สึกแบบ ตึงแต่ไม่ตึงมากนะแต
อืม่
แบบรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำอะไรอ่ะแบบ
ไม่ได้แบบว่ามีความเจ็บปวดหรืออะไรอย่างนี้
เหมือน ไม่ไม่ไม่เจ็บปวดเลยเหมือนแบบนอนอยู่ที่บ้านเฉยๆแบบตื่นขึ้นมาสวยเลยไม่ไม่มีเจ็บปวดไม่มีอะไรเลยไม่รู้สึกเลยว่าเราผ่าตัด
อืม อืมครับ
อืม
ตื่นขึ้นก็สามารถแบบเดินปล่อยได้เลย
อันนี้ฝันอยู่หรือเปล่าพี่
ก็อย่างว่าแต่แต่หยิกตัวเองแล้วนะเรียกว่าตัวเองฝัน
โอ้โหโอ้โหมีคนคอมเมนต์มาโอ้โหเหมือนแม่กับลูกเลยโอ้โห แบบเปลี่ยนไปเยอะเลยนะพี่ ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝันนะพี่อันนี้ก็อยู่กับพวกผมนะครับทีมงานธีรพรคลินิกกับแอดมินนะครับ
อืม
อ่าก็คือพี่ศึกษามานานไหมฮะก่อนก่อนที่พี่จะบินมา
ประมาณสองปีค่ะ
สองปีอ๋อ
ติดตามติดตามตลอด
ติด
ตั้งแต่ช่วงโควิดแบบแรกๆครับ
อืมที่เขากำลังเริ่มทำเลย
โอ
อืม้
แบบช่วงแรกๆเลยแล้วแบบเป็นไงฮะศึกษาเริ่มยังไงฮะ
อืม ค่ะ
พี่เริ่มดูยังไงทำไมถึง
ก็ติดตามไลฟ์กดเอ่อติดตาม
อ่าครับ
ทุกครั้งที่ไลฟ์จะให้แบบเตือนแจ้งเตือนอะไรเงี้ย
อ๋อกดแจ้งเตือนกระดิ่งใช่ไหมพี่ใน
อืม ใช่
YouTube เนาะ
ใช่
แล้วแบบเป็นไงฮะ
ทุกครั้งเลย
แบบ
ทั้ง Facebook ทั้ง
ทั้ง
นี่แหละ
ก็แปลว่าถ้าเกิดว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆมาพี่ก็
Facebook
ใช่
จะแบบ
ใช่
รู้แล้วกดเข้ามาดูก่อนเลย
อื
อืม
อ่านะครับสำหรับคนที่
ม
เอ่อเขาเรียกอะไรไลฟ์เพจอยู่หรือว่าดูที่ เอ่อ YouTube ก็สามารถกดแบบกระดิ่งกดแจ้งเตือนได้นะครับ
ได้ฮะอ่าก็โอ้โหมีแต่คนชมพี่หมอหมอเก่งมากแผลกี่ที่แผลกี่ที่พี่ช่วงช่วงบนช่วงเดียวใช่ไหม
<laughs> มีช่างบช่วงบน
ช่วงบน
ข้างๆเนี่ย
อ่
อ๋อ
อื
า
ก็แผลก็จะอยู่เอ่อช่วงเขาเรียกอะไรเหนือคิ้ว
ม
เหนือคิ้ว
ประมาณประมาณตรงขมับ
ตรงตรงใช่ใช่
อ่าตรงขมับอ่า
อ่
ใช่
ถ้าเรีย
า
ตรงขมับ
กว่าก็คือตรงขมับนะครับ
อ่ามาดูกันฮะแผลมันจะอยู่ประมาณนี้ฮะนี่ประมาณนิ้วชี้ผมประมาณนี้อยู่อยู่บนหน้าใบหูอยู่ประมาณนี้นะครับแผล
อ๋อแล้วก็ลงมาตรงหน้าใบหู
อ่า อยู่บริเวณบริเวณนี้ยังไม่ถึงข้างล่างนะครับอันนี้คือ
ใช่
อ่า
ช่วงบนมันจะดึงดึงอย่างนี้ขึ้นเลย
อ่าดึงดึงจะดึงอะไรครับ
ดึงหางคิ้วหางตาแล้วก็ตรงบริเวณนี้ร่องแก้มแก้มบน
แก้มบน
อืม
โหนกแก้มนะครับที่หย่อนคล้อยดึงขึ้นไปหมดเลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่แบบตึงๆนะครับก็
นี่ อ่า
ก็พี่เขาอะกังวลเรื่องร่องแก้มเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็โหแต่ผมเห็นหางตาพี่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนละคน
อืม
เออมันมันมันสวยเขาเรียกว่าอะไรมันดู
เลย ย้อนวัยไปเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฉี่ยวพอดี
อ๋อเฉียวพอดี
พอดี
อืมโหมีคนชมพี่รัวๆเลยผมอ่านแทบไม่ทันแล้วเนี่ย
อืมเนี่ยดูจากหางตานะอันนี้นะ เออมันโค้งแบบลงเป็นสระอีนะ
ใช่โหสวยมากๆเลยอืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมจะได้อ่านให้พี่เขาฟัง พี่เขาก็มีความสุข
<laughs> จริงๆแล้วแม่ถ้าเกิดว่าเออมีคนชมเราเราก็แบบรู้สึกแบบ
<laughs>
happy
ใช่มีคนชมเยอะเลยนะพี่ ผมอ่านดูเนี่ย
อืม
แล้วคือแบบเป็นไงฮะแบบ เจ็บไม่เจ็บเป็นยังไง
ไม่เจ็บค่ะ
แล้วคิดว่าใช้ชีวิตได้ปกติไหม
ปกติ
อืม
คุณหมอก็บอกว่ากินอะไรได้เหมือนเดิม
ไม่ได้ห้ามอะไรเลย
ไม่ได้ห้ามอะไรเลย
โอ้ก็เดินเดินได้ปกติใช่ไหมพี่ก็เดินเดินได้จริงๆไม่ต้องนั่งรถเข็น
ค่ะ ไม่
อันนี้ไหวอันลุกอย่างนี้คือลุกลุกไหวไหม
อ่า
จะให้ลุกเหรอ
ครับ
อ่าลอง
อ่าอ่า
ได้
ลองลุกดูพี่
ลุกไหวไหม
โอเค
ปกติ นี่
อ่า
<laughs>
โอ้ย
พี่เขาก็แบบแต่งตัวมาแบบ ชิลๆนะฮะ
พี่ออกกำลังกายไหม
เออ
เป็นคนออกกำลังกายไหม
เออ ออกค่ะ
แบบยังไงบ้างฮะแบบ
อ๋อ
ก็ธรรมดาก็ออกอ่าโยคะธรรมดา
อ๋อขอสักท่าได้ไหมพี่
อ๋อครับ โยคะโยคะ
ไหวไหมไหวไหมขอสักท่า ท่าแผลไหม
<laughs>
<laughs> นี่มีคนบอกว่าอยากทราบอายุเลยผ่าแล้วเหมือนอายุสามสิบห้า
โอ
เอ
นี่
้
อ
เหมือนสามห้าเลยพี่
ภูมิใจเลยล่ะ
ภูมิใจเลยโอ้ยเกิดก็อายุพี่เขาก็บอกได้ไหม
<laughs>
สี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหกนะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังพอดีนะที่จะเอ่อดึงหน้านะครับ
สี่สิบหกอ่า ถึงหน้าใช่ฮะ
อืม
เพราะแบบ
คือถ้าเกิดว่ารู้ว่าตัวเองแบบเริ่มมีปัญหาคือมาปรึกษาได้เลยนะครับ
รีบมาเลยค่ะถ้ามีปัญหารีบมาเลยค่ะ
อ่าเพราะว่ายิ่ง อายุไม่เยอะแล้วก็มาดึงหน้าเนี่ยก็เขาเรียกอะไรแผลก็จะหายไวเพราะว่า
อืม
เอ่อยังมีคอลลาเจนที่ที่เยอะอยู่
ใช่ฮะคอลลาเจนเยอะอยู่ก็แผลจะหายไวขึ้นนะครับ
นะครับ อืมแต่ว่าคนที่อายุเยอะก็ดึงได้แต่ว่าการดูแลตัวเองก็ต้องแบบกินคอลลาเจนเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมก็
มาจากปลาหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
เอาจริงๆก็ดึงได้หมดนะครับผมก็ถ้าใครพร้อมดีที่สุดมาดึงดึงไวก่อนสวยก่อนสวยกว่าใครก่อน
ครับ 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 เขาเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดว่าเอ้ยมีความคิดว่าแบบรอรอแก่แล้วค่อยดึงคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคิดผิดคือจริงๆแบบถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วก็อายุแบบประมาณเลขสี่สิบ
อ่า
ห้าสิบก็แบบมาเออถ้าเกิดว่าพร้อมคือมาดึงได้เลย
ก็ ก็ดึงได้ ใช่ครับ
นะครับ
ก็หลักๆก็ทั้งปัจจัยถ้าอะไรพร้อมทุกอย่างแล้วมีเวลาสักสองอาทิตย์เนี่ยมาดึงได้นะครับ
ครับ
อืม
เพราะอย่างอย่างเออเมื่อวันก่อนที่มี
อ่า
อะไรอะอาเจที่ เป็นร้านข้าวขาหมูใช่ไหมเขาเคยไปดึงหน้าไปตอนแบบวัยรุ่นเลย
อ๋อเขา ดึงไปสามสิบปีแล้วอ่าที่
ใช่แล้วพอพอเขาอายุเจ็ดสิบตอนนี้ที่เขามาคือผิวเขาดีเลยนะ
ก็ ก็มา ใช่ผิวก็ดีเลยอ่ามันก็
ย้อนย้อนกลับไปดูไลฟ์ได้นะครับ
ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับอันนี้สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับอันนี้พี่เขาดึงหน้าช่วงบนไปนะครับปัญหาหางคิ้วตกหางตาตกนะครับร่องแก้มนะครับบริเวณนี้หย่อนคล้อยนะครับก็ดึงช่วงบนไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้คือก่อนทำประมาณกี่ชั่วโมงแล้วพี่
ห้า สี่หรือห้าชั่วโมงแล้วค่ะ
อ๋อประมาณสี่ชั่วโมงที่แล้วประมาณนั้น
อ่าก็คือรูปเนี้ยถ่ายเมื่อประมาณสี่ชั่วโมงที่แล้ว
อืม
ครับผมก็อันแต่อันเนี้ยเพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดไม่ถึงสามสิบนาที
นะครับ ใช่
อ่า
อันนี้ก็คือจะเขาเรียกอะไรแปะเทป
เพื่อความ
ไว้แล้วก็
อืม
เอ่อพันผ้าให้สวยงามก็คือพรุ่งนี้จะมีการแกะเทปแล้วก็ทำแผลนะครับตอนนี้ก็คือจะแบบให้ดูแผลอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเขาแปะเทปไว้
ครับผม อ่าก็พี่เพิ่งอ่าพี่ได้น้องเขาบอกหรือยังว่าพรุ่งนี้มายังไงบ้าง
พรุ่งนี้มาช่วงบ่ายหนึ่งโมงจนถึง
อ่า
สองทุ่มก็ได้
อ๋อมามาทำอะไรฮะ
มาล้างแผล
อ๋อมาล้างแผล
แผล
อืม
ก็พอจะรู้คร่าวๆบริการคร่าวๆไหมว่ามีอะไรบ้าง
จำไม่ค่อยได้เพราะว่า
อ่า
อร่อยกับโจ๊กอยู่
อ่าแอด
อร่อยกับโจ๊กอยู่
<laughs> ออกมากินโจ๊กไปแล้ว
อ๋อเมื่อกี้กินโจ๊กมาแล้ว
อื
อื
<laughs>
ม
มกินโจ๊กเสร็จปุ๊บก็
โจ๊กโจ๊กอร่อยครับ
อร่อยมาก
อร่อย
มีแต่คนบอกว่าโจ๊กที่นี่อร่อยมากนะ
อร่อยมาก
อืมใช่
เออถ้ายังไงก็สั่งกันมากินได้อ่า
หรือหรือมาดึงหน้าแล้วก็มากินโจ๊ก
มามากินโจ๊กได้อ่าก็ที่ธีรพรคลินิกนะครับผมก็
<laughs> อ่ะอย่างบริการพวกนี้คือทำอะไรครับแอดมิน
ก็บริการมีประคบเย็นอบแสงฉีดยาลดบวมให้ถ้าบวมนะอ่าแล้วก็มีสระผมไดผมให้หลักๆคือทำความสะอาดแผลนะครับแล้วก็ประคบเย็นเพื่อลดบวมแล้วก็อบอบแสงอินฟราเรดเพื่อให้แผลแผลมันแห้งไวอะไรอย่างนี้ฮะ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ อ่าสระผมก็เพราะว่าหลังดึงหน้าเสร็จเนี่ยมันจะมีแผลใช่ไหมฮะถ้ามีแผลเนี่ยห้ามโดนน้ำนะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเสี่ยงอักเสบได้นะครับทางเรา ธีรพรคลินิกมีบริการ ก็คือสระผมให้ไดผมให้เซ็ตสวยๆเลยเป็นช่างสระช่างเสริมสวยเลย
อืม
นะครับ
นะครับก็บริการฟรีตลอดตลอดนะครับก็สามวันแล้วก็ตัดไหมห้าวันนะครับ
อืม
อืม
ก็คือบริการเออหลังจากที่ทำดึงหน้าเนี่ยคือไม่มีค่าใช้จ่ายคือฟรีคือจ่ายตั้งแต่ครั้งแรกก็คือจบเลยไม่มีการเก็บเพิ่ม
ใช่ครับผมก็ไม่มีการเก็บเพิ่มเลยนะครับ
อืม
ก็โหมีแต่คนชมพี่ว่าสวยค่ะสวยมากเลยผมอ่านอ่านแทบไม่ทันเลย
อืม
อืมพี่มีเวลาแบบพี่บินบินมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ
มาตั้งแต่วันที่ห้าค่ะ
วันที่ห้าวันนี้ยี่สิบกว่าแล้วนะ
เพิ่งได้เพิ่งได้คิว
อ๋อ
เพิ่งได้คิวทำไมอะเพิ่งได้คิวอะ
อ๋อ
อืม
แบบ
ก็
เพราะว่าต้องไปยุ่งกับอย่างอื่นอยู่
พี่ อ๋อแล้วคิวที่นี่มันก็ค่อนข้างเต็มนิดนึงใช่ไหมพี่
อ๋อ
ใช่ใช
แล้วพี่จองแบบเป็นโอ้สองสามอาทิตย์เลยนะ
่ อืม
อืมกว่าจะได้คิวก็คือถ้าใครที่ดูอยู่เนี่ยก็สามารถจองคิวได้นะครับเพราะ
ต้องจองคิวก่อนค่ะถ้าอยากได้ไว
เออถ้าอยากได้ไวต้องได้ต้องจองคิวก่อนอย่างพี่เขาบินมาจากต่างประเทศเนี่ยก็ก็เสียเวลาไปสักสองสองสามอาทิตย์แล้ว
อืม
อืม
ก็แนะนำว่าจองคิวปรึกษาพร้อมทำดีกว่าฮะ
อืม
schedule อะไรอย่างเงี้ย กำหนดการจะได้แบบดีจะได้แบบลงตัวแบบมา
อืม
อืม
ทำเสร็จปุ๊บห้าวันตัดไหมตัดไหมเสร็จปุ๊บก็ไปเที่ยวได้สบายสบายนะครับ
ใช่
ก็อันเออตอนนี้พี่พักที่ไหนอะครับที่บ้านหรือว่า
เอ่อ พระรามเก้าค่ะ
อ๋อที่บ้านนะครับก็สำหรับเอ่อลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศคือไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักถ้าเกิดว่าไม่มีคือแถวเนี้ยมีที่พักมีโรงแรมหรือว่าใกล้ๆเนี่ยข้างๆเนี่ยก็จะมีโรงแรมนะครับไม่
ที่บ้าน
ใช่ครับผมก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับแอดมินสามารถจองได้หมดเลยฮะ
แพงด้วย
อืม
โรงแรมแถวๆนี้นะครับก็อยู่ที่ถนนเจริญนคร ใกล้ๆห้างไอคอนสยามนะครับเขตคลองสานครับ
อ่า อืมครับ
อ่าก็โหหลักๆคือพี่ไม่เจ็บจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ โอ้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติเนาะผมยังไม่อยากเชื่อเลยว่าคนเดียวกันนะเนี่ยมีแต่คนบอกว่าคนละคน
อ่า
นึกว่าคนนี้คือแม่
อื
ข้างบนคือลูก
อืม
ม
คนนี้คือลูก อืม โอเคฮะถ้าใครมีคอมเมนต์หรือคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะปล่อยพี่เขาไปแล้วนะครับผม
อ่า
เออพี่มีอะไรแบบจะบอกเพื่อนๆหรือบอกคน
คนที่อยู่ต่างประเทศกำลังที่อยากกำลังดูอยู่ตอนเนี้ย
ก็มีค่ะสาวๆที่ใครที่อยากทำนะคะตัดสินใจมาเลยค่ะไม่ต้องลังเลนะคะว่า อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยมาทำเลยค่ะแล้วจะภูมิใจมากเลย
อื
อืม
มมันดีมันคุ้มจริงๆนะพี่
โอเค
ค่ะ
อ่า
อ่า
โอเคนะครับผม
อ่าเดี๋ยวให้ดูรูปพี่อ่ะเดี๋ยวลองเทียบเทียบข้างๆหน้าหน่อยครับ
เทียบเทียบหน่อยฮะ
ได้ค่ะ
นี่
อ่า
นี่นะครับ
นี่นะครับคนเดียวกันนะครับไม่ใช่แม่กับลูกนะครับ
<laughs>
มีคนแซวว่าแม่กับลูก
โอเค
ครับผม
เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ